เค
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้มีเต็นท์มาแนะนำดิ
มีเต็นท์นะคะ มาแนะนำ
อุ้ย
ทำสมบัติร่วง
เต็นท์แบรนด์นี้นี่สำหรับ6คน นะครับ
6 คน
กว้าง3เมตร คูณ2เมตร70นะครับ สูงเมตร60เซนนะครับสเปคฝรั่งก็จะเป็นฟุตนะ เราก็บอกเป็นเมตรไปก่อนแล้วกันนะครับ
อ่า
อันเนี้ย หน้ากว้างอยู่ที่3เมตร ความลึกอยู่ที่2เมตร70นะครับความสูงอยู่ที่เมตร60
ค่ะ อ่า ค่ะ
เป็นโครงไฟเบอร์
โครงไฟเบอร์ด้วย อืม
ใช่ เป็นโครงไฟเบอร์นะครับ เป็นโครงไฟเบอร์ แล้วก็เนี่ยแล้วที่เราเห็นเนี่ยเปิดเป็นระเบียงนะ
ด้านหน้า
บางคนเรียกระเบียง บางคนเรียก
เทเลส
terrace นะครับ ได้3ด้าน ด้านหน้า
ด้านหน้า
ด้านข้างอันนั้นม้วนไว้อยู่
อ่า
ด้านข้างนะครับสำหรับเวลาเราเปิดหน้าต่างนะ ถ้าเราเปิดหน้าต่างเนี่ยตรงนี้มันก็จะแบบว่าเอาไว้เป็นระเบียงหน้าต่างได้ นี่นะครับ
อืม
แล้วตัวนี้มีโครงดามหลังคาไม่ร้อน
อืม โอเค
นะครับระบายอากาศได้ดีไม่ร้อน
อ่า
นะครับ ตัวนี้มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ ด้านในห้องนอนเป็น dark room
อืม อ่า
ด้านในห้องนอนเป็น dark room นะครับผม
อืม
เป็นห้องมืด
ห้องมืด
ก็จะเวลาเรานอนก็จะแบบว่ามืดสนิทเลย
อืม อ่า
เห็นไหม
เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูข้างใน
นะครับ พื้นเป็นพื้นกระสอบนะครับ พื้นกระสอบ
พื้นกระสอบด้วย
เวลาเราปิดทึบก็จะมืดเลยนะ เวลาเราปิดทึบจะมืดนอนหลับสนิทแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ
อืมอืม อืม
เปิดระบายอากาศด้านบนได้สองด้านนะครับ
อืม ด้านนี้
อากาศก็จะโฟแบบไม่ร้อน
แล้วก็ด้านนี้
และด้วยมันเป็นห้องมืดด้วย ก็จะนอนหลับสบายนะครับ กว้างขวาง
อืม อืม
กว้างขวาง ใหญ่โต ยืนได้นะ
อืม นี่อันนี้แอดมินยืนนะ มันสูง160อะเนาะ
มันสูง 160 เซนนะครับ
อืม ใช่ อืม
ถ้าคนสูงกว่า160ก็จะแบบติดหัวนิดนึง
อืม มีเทเลส อืม
ด้านหลังมีช่องระบายอากาศ
ด้านล่างนี่นะคะ รูดซิป
มันไม่ได้เปิดด้านหลังได้ อันนี้คนที่แบบว่ากลัวจะมีอะไรเข้าด้านหลัง
อืม
อันนี้ด้านหลังไม่มีนะ
ช่องเก็บของอืม
คนไม่ได้เข้านะครับ เข้าออกได้ทางเดียวนะครับมีหน้าต่างสองข้างระบายอากาศด้านหลังหนึ่งทาง
เขาออกได้หนึ่งทาง อืม แล้วก็ตรงนี้
นะครับผม มีช่องสำหรับ
ใส่ปลั๊ก
ไว้ให้สายไฟใส่
ด้านนู้นนะคะ เมื่อกี้นี้
อันนี้จะดีอยู่ตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ช่องสายไฟเนี่ยมันอยู่สูง
อืม
บางคนกลัวพวกตะขาบแมงป่องเลื้อยเข้าตามช่องสายไฟเนาะ
อืม
ตัวนี้มันสูงมันก็จะทำให้ปลอดภัยอีกนิดนึงนะครับ
อืม อืม อืม
โครงไฟเบอร์แข็งแรงนะครับ ท่อดี
อืม
ข้อต่อเป็นเหล็กนะครับ ชุบโครเมียมขาวๆอย่างนี้เลยนะ ไม่เป็นสนิม
อืม
นะครับ
แล้วก็ซีนเซินก็ยังสวยอยู่
ใครหาอยู่ ก็เนี่ย ตัวเนี้ย
อืม
แนะนำใช้งานได้เลยดีๆ
ครอบครัว 4คน
อันนี้กันฝนได้นะ
อันนี้ก็ซีนไอ้นี่โครงอืม
ซีลยังใสอยู่นะครับ ผ้าดีไม่มีขาดนะครับซีลยังใสอยู่ขาดใหญ่ไม่มีตำหนิใหญ่ไม่มีนะครับ
อืม
มีฝุ่นมีอะไรแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
ตามของมือสองเนาะ
ซื้อได้ไปคุ้มมาก
ไปคุ้มมาก
นะครับ
อืม อืม
นี่ถ้าเรากาง slate ออกมานะครับเรามีเสา slate เรากาง
อืม
slate มันก็เป็นแบบนี้
อ่า โอเค Black ชื่ออะไร Black out อะไรนะ รุ่นมันนะ
ใช่ใช่รุ่น Blackout ใช่ครับเต็นท์ของน่าจะโคหรืออะไรสักอย่างนะถ้าจำไม่ผิด
อืม อ่า อืม
แบรนด์ดีนะแบรนด์ดี
ด้านหลังก็คือเป็น
แบรนด์ดีนะครับแบรนด์ดี
ผ้าสองชั้นแหละ
ผ้าสองชั้นใช่ผ้าสองชั้นข้างบนหลังคาเห็นไหมสังเกตดูว่ามันจะมีช่องระบายอากาศนะ
ผ้าคลุมสองชั้นกันฝนได้ อืม
อันนี้ตัวคานเป็นโฟมแข็ง นะครับ
อืม
แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันมีคานดามหลังคาเป็นไฟเบอร์
อ่า อ่า
มันก็จะให้ มุมมองว่าเต็นท์มันโปร่ง
อืม
อากาศก็จะสบายระบายได้ดี
อืม
อันนี้ช่องระบายอากาศด้านหลังนะถ้าเปิดเราก็จะเห็นตัวนี้แล้วก็ตัวซิปจะอยู่ข้างในตัวนี้
ถ้าเปิดข้างในก็จะ ผ้าสองชั้นเนาะ นี่ อย่างที่บอกว่าผ้าสองชั้นอ่ะ
เห็นไหม นะครับนี่ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเข้าเลยสบายๆเลย
นี่ อืม ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ลดราคาลงมาแล้วเหลือ 3,990 บาท
3,990
คุ้มมากสำหรับราคานี้แล้วนอนได้ถึง6คน
อืม
นะครับ
แต่ถ้า
กันน้ำได้ยังกันน้ำได้ดีอยู่
อืม
หน้านี้เนี่ยถ้าเราเอาไปลงเที่ยวน้ำตกอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย
อืมสวยหล่ออะเนาะ
สวยหล่อเลยนะครับ
อ่าหล่ออะ
ลดราคาลงมาแล้วเหลือ 3,990 ส่งฟรีให้เลย
ส่งฟรีนะคะ ถ้ารับหน้าร้านถ้ารับหน้าร้านไม่มีค่าส่งก็จะลดให้ได้อีกหน่อยนึง
ได้ส่งฟรีให้เลย ใครอยู่ใกล้เข้ามารับได้นะครับนี่แล้วเนี่ย
อืม
ตัวนี้นะอันนี้น้องๆเขากางแล้วเขาลืมมาออก
พื้นกระสอบ
ตัวนี้เป็นพื้นระเบียงหน้า
อ่า อ่า อ๋อหน่อยนึงหน่อยนึง
สำหรับใครที่แบบว่า จะวางรองเท้าหรือว่ากลัวจะย่ำเปื้อนนะเอาผ้าปูก่อนตรงนี้
อืม อ่า
ไม่โดนพื้นนะครับเป็นพื้นระเบียงหน้าที่ติดอยู่กับพื้นเต็นท์เลยนะ
อ่า เต็นท์เลย
ติดอยู่กับพื้นเต็นท์เลย
โอเค
โดยรวมก็คือสวยมากพร้อมใช้งาน
3,990 นะคะ
ซิปขึ้นดีๆเลยผ้าใหม่ๆ
สภาพดีมาก
ใช่
เชียนะ ตอนนี้ยังไม่เห็นตำหนินะคะ ยังไม่เห็นตำหนิของสินค้านะ ถ้าจะมีก็คงจะเล็กน้อย แต่ตอนนี้ไม่เห็นเลยนะคะ โอเคนะ ไปแล้วเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ